วันนี้เราก็มาดูตัวอย่างการวิเคราะห์วงจรใน Complex Frequency โดยที่เราจะหาค่า V0t นะคะของวงจร op amp นี้ โดยโจทย์กำหนดให้ VG เนี่ยก็คืออยู่ฝั่งขา input VG มีค่าเท่ากับ e ยกกำลังลบ 2t โคไซน์ 4t สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องปรับค่าให้อยู่ใน S domain เพราะฉะนั้นตัว VG เองเนี่ยก็จะกลายเป็น VGS โดยที่จะมีค่า phasor VG เท่ากับ magnitude คือ 1 เฟสคือ 0 ก็เป็น 1 มุม 0 S มีค่าเท่ากับลบ2บวกลบ j 4 อันนี้คือซิกมา อันนี้คือโอเมก้าหลังจากนั้นเราก็มาดูในวงจรตัวนี้ก็จะกลายเป็น V0 S แล้วก็เราก็จะมีเศษ1ส่วน4ฟารัด เศษ1ส่วน4ฟารัดก็ถูกแปลงเป็นXC คือเศษ1ส่วน SC เท่ากับเศษ1ส่วน S ส่วน 4 ก็คือได้เป็น 4 ส่วน S ก็จะได้ตัวนี้เป็น 4 ส่วน S โอห์ม อันนี้ก็เหมือนกันก็กลายเป็น 4 ส่วน S โอห์ม ที่เหลือเป็นค่า R R ก็คือไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามหาค่า V0 โดยที่เราสมมุติว่า op amp ของเราเนี่ยเป็น ideal op amp พอเป็น ideal op amp คุณสมบัติของมันก็คือว่ากระแสที่ไหลเข้าที่ขาลบ แล้วก็กระแสที่ไหลเข้าที่ขาบวกเนี่ยค่ะ จะสมมุติว่า R in เนี่ยเป็น infinity งั้น I ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 0 ทั้งคู่ ก็ส่งผลทำให้ได้คุณสมบัติที่ว่า V ที่ขานี้เท่ากับ V ที่ขานี้ ก็คือ V ที่ขาลบเท่ากับ V ที่ขาบวกของ op amp นะคะ ตอนนี้เวลาเราหาวิเคราะห์วงจร op amp เราก็ใช้ KCL เบื้องต้นเราก็กำหนดโหนด nodal voltage อันนี้ก็เป็น V1 เป็น V2 พอขานี้ V ขาลบเท่ากับ V ขาบวก งั้นตรงนี้ก็เป็น V2 เหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็กำหนดทิศกระแส ก็อันนี้ให้ไหลออกหมด ไหลออก ไหลออก อันนี้ไหลลงนะคะ อันนี้ไหลเข้า แล้วก็อันนี้ก็คือไหลออก อันนี้เพราะงั้นอันนี้ไหลเข้า แล้วก็อันนี้ไหลออก ก็เราก็เริ่มทำการวิเคราะห์วงจร เราก็ใช้ KCL ที่โหนด V1 ที่โหนด V1 ที่โหนด phasor V1 กระแสผลรวมของกระแสที่โหนดใดๆจะมีค่าเท่ากับ0เพราะงั้นไหลออกหมดก็เป็นทิศเดียวกัน โดยที่กระแสตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ V1 ลบด้วย VG หารด้วย 2 เพราะฉะนั้นที่โหนดนี้ก็จะกลายเป็น V1 ลบด้วย VG หารด้วย 2 กระแสตัวนี้ก็คือเท่ากับ V1 ลบด้วย V0 หารด้วย 4 ส่วน S ก็กลายเป็นบวก V1 ลบ V0 หารด้วย 4 ส่วน S แล้วก็บวกกับตัวนี้คือ V1 ลบ V2 หารด้วย 1 ก็จะได้เป็นบวก V1 ลบ V2 หารด้วย 1 ก็คือ ไม่มีผล ผลรวมของกระแสก็มีค่าเท่ากับ 0 เราก็ จัดรูปให้ V1 มาอยู่ด้วยกัน ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2บวก1บวก s ส่วน4 V1 แล้วก็ลบด้วยเศษ1ส่วน2 VG ส่วน แล้วก็ลบด้วย V2 V2 คืออันนี้ปะอาจารย์เขียนดีๆนะ ลบด้วย V2 ลบด้วย s ส่วน4 V0 มีค่าเท่ากับ 0 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 6 บวก s ส่วน 4 อันนี้ก็จะกลายเป็น 6 บวก s ส่วน 4 หลังจากนั้นเราก็มาดูอันนี้ก็เป็นสมการที่ 1 ต่อไปเราก็มาทำ KCL ที่โหนด V2 V2 มี 2 ขา ก็กลายเป็น V2 ขาลบ V2 ขาลบเนี่ย เราก็จะมีกระแสตัวนี้เท่ากับ V1 ลบ V2 หาร 1มีค่าเท่ากับกระแสไหลออกคือ V2 หารด้วย 4 ส่วน S ก็จะได้ว่า V1 ลบ V2 เท่ากับ V2 หารด้วย 4 ส่วน S ก็คือ V1 จะมีค่าเท่ากับ 1 บวกด้วย S ส่วน 4 V2 ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 4 ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 4 คูณ 4 บวก s หารด้วย 4 นะคะ งั้นเราก็ได้สมการที่ 2 เราก็เอา 2 แทนเข้าไปใน 1 2 แทนเข้าไปใน 1 ก็จะได้เป็น ค่านี้ เราก็ยกมานะคะ v1 ก็คือแทนด้วย สมการที่ 2 นี้ ก็คือคูณด้วย 4 บวก s ส่วน 4 v 2ลบเศษ1ส่วน2 vg ลบ v 2ลบเศษ s ส่วน4 v 0มีค่าเท่ากับ 0 ตัวนี้ก็ เขียนออกมาได้เป็น 24 บวก 10s บวก s กำลัง2ส่วน 16 คูณกับตัวที่เหลือทั้งหมด เราก็จะได้เป็นสมการที่ 3 อันนี้เป็นสมการที่ 3 ตอนนี้เราก็ยังมีตัวแปรเยอะเกินนะคะ เราก็มาดูขา node voltage ที่เหลือ คือที่ขานี้ ที่ v2 ขาบวก ที่ v2 ขาบวกเนี่ย เราจะเห็นว่ากระแสเนี่ย มันวิ่ง จากตรงนี้ไหลลงมาสู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุด VO เนี่ยค่ะ ก็เลยถูกแบ่งแรงดันระหว่าง 1 โอห์มกับ 1 โอห์ม V2 ก็เลยเท่ากับ V0 ส่วน 2 หรือคุณจะคิดเป็นแบบตัว nodal voltage เลยก็ได้ ก็คือ เราก็จะมีกระแส เปลี่ยนสีนิดนึง ก็คือกระแสอันนี้ ไหลลงมาที่นี่ กระแสอันนี้ก็คือเป็น V0 ลบ V2 หาร 1 กระแสนี้ก็คือเป็น V2 นะคะ V2 หาร 1 เพราะฉะนั้นที่โหนด V2 ขาบวก ที่โหนด V2 ขาบวก เราก็จะได้ว่า V0 ลบ V2 หาร 1 เท่ากับ V2 หาร 1 ก็คือเราก็จะได้ว่า ค่า V0 เท่ากับ 2 V2 เราอยากจะคง V0 ไว้ เราก็ได้ว่า V2 มีค่าเท่ากับ V0 หารด้วย 2 ก็เป็นสมการที่ 4 เราก็เอาสมการที่ 4 ใส่เข้าไปในสมการที่ 3 เพราะฉะนั้นในนี้เราก็จะมีเทอมนี้ คูณกับเทอม v2 v2 มีค่าเท่ากับ v0 หาร 2 แล้วก็ ลบด้วย v2 ตัวนี้ก็คือลบด้วย v0 หาร 2 ลบด้วย s ส่วน 4 v0 เท่ากับเศษ1ส่วน2 VG ก็โยก VG ตัวนี้ไปนะคะ โยก VG ตัวนั้นไป แล้วก็เราก็จัดรูป เราก็จะได้มาเป็นตัว 24 บวก 10s บวก s กำลัง2ส่วน 16 ลบ 1 ลบ s ส่วน 4 อันนี้เศษ1ส่วน2อ๋อเดี๋ยวตรงนี้มันมีเศษ1ส่วน2อยู่ เราคูณสมการที่ 5 คูณสมการที่ 5 ด้วย 2 ทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะได้เป็น ได้เหมือนเดิมนะ พอคูณ 2 เข้าไปตรงนี้ก็ตัดก็เหลือเทอมหน้า คือ 24 บวก 10s บวก s กำลัง2ส่วน 16 ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นลบ 1 อันนี้ก็กลายเป็นลบ s ส่วน 2 ก็จะได้แยก v 0ออกมา เท่ากับ vg เราก็ได้ transfer function นะคะ ก็จริงๆเราจะหา v 0เนะเพราะฉะนั้นตัว v 0ก็เลยมีค่าเท่ากับตัว vg หารด้วยเทอมนี้ ซึ่งเทอมนี้พอเราไปทำให้มันอยู่ในรูปอย่างง่าย ก็จะได้เป็น อาจารย์เขียนตรงนี้เนาะ s กำลัง2บวก 2s บวก 8 หาร 16 ก็ย้ายมาหารตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็น 16 หารด้วย s กำลัง2บวก 2s บวก 8 ก็ได้ v 0ผลตอบสนอง v 0ใน s domain ตอนนี้เราก็ต้องหาค่านะคะ vg เนี่ยเรารู้ค่าว่า vg มีค่าเท่ากับนี้ 1 มุม 0 s เท่ากับลบ2บวกลบ j 4เราก็เลือกใช้ความถี่ที่เป็นบวกคือ s เท่ากับลบ2บวก j 4เพราะฉะนั้นเราก็แทน vg ที่ว่า 1 มุม 0 เราก็แทน s ที่เท่ากับลบ2บวก j 4ลงไปในสมการที่ 6 นะ ก็จะได้เป็น v 0เท่ากับ 1 มุม 0 คูณกับ 16 หารด้วยลบ2บวก j 4ยกกำลัง2บวกด้วย2คูณลบ2บวก j 4บวก 8 ก็ไปกดเครื่องคิดเลขได้รูท2มุม 135 องศา เพราะฉะนั้นตัวอันนี้คือ v0s v0t ก็เลยมีค่าเท่ากับ magnitude คือ root 2แล้วก็ตัวสมการของเราได้เหมือนสมการต้นแบบก็คือสมการต้นแบบเนี่ยมันเป็น damped sinusoid นะคะ โดยที่มีอัลฟาเท่ากับลบ2โอเมก้าเท่ากับ4ก็ได้เป็น e ยกกำลังลบ 2t โคไซน์ 4t เฟสก็เปลี่ยนเป็น 135 องศา หน่วยก็เป็นโวลต์ ก็เป็นคำตอบ ของตัวอย่างนี้